ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROPนะครับ ทั้งในส่วนของทาง YouTube นะครับช่อง P.PRAROP Channel Learning Station นะครับแล้วก็ในส่วนของ เพจ Facebook นะครับ เพจสอบปลัดสอบนายอำเภอนะครับก็เป็นประจำก็จะมีเรื่องของสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองท้องที่เรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านเรื่องการปกครองท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในทั้งสองช่องทางนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับการเตรียมตัวสอบนะครับก็จะมีสรุปเนื้อหาแล้วก็แนวข้อสอบมา พูดคุยให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ ก็เรื่องที่จะเอามาพูดคุยกันก็เรื่องของการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านกันนะครับเพราะว่า มีหลายคนเขา สนใจนะครับตอนนี้ผมก็ แจกเบอร์โทรไปด้วยนะครับในช่อง Facebook เลยรับโทรศัพท์กันทั้งวันเลยนะครับตอนนี้หลายท่านก็โทรมาปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้กันนะครับก็ เรื่องไหนที่ตอบได้นะครับก็ตอบนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ไม่ไม่ฟันธงไปนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอย่างเช่นเรื่องของคุณสมบัตินะครับมันก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมามันก็มีเรื่องของอำเภอเขาเพราะฉะนั้นก็บอกได้เฉพาะเรื่องของหลักนะครับแต่ ถ้ามาถามว่าได้หรือไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็คงจะตอบให้ไม่ได้นะครับแต่บอกเรื่องของหลักกฎหมายอะไรไปแบบนี้นะครับได้ ทีนี้นะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องของกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่แต่เดี๋ยวจะก่อนที่จะลงไปสู่เนื้อหานะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการค้นหาข้อมูลนะครับหาประเด็นต่างๆมาพูดคุยกัน คำถามในวันนี้นะครับก็คือมี หลายคนนะครับถามกันมาว่า ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ติดต่อกันกี่วันนะครับเขาจะต้องพ้นจากตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน การที่เราจะตอบได้เราก็ต้องไปดู กฎหมายที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือในส่วนของพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับซึ่ง ตามพรบลักษณะปกครองท้องที่นะ มาอย่างไงอีกนะ นะครับตามพรบลักษณะปกครองท้องที่นะ ในมาตราที่ นะครับ ถ้าเกิดเป็นการพ้นจากตำแหน่งนะครับก็ต้องไปดูในมาตราที่สิบสี่นะครับซึ่ง ในมาตราที่สี่เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ เหตุอะไรบ้างนะครับเหตุอะไรบ้าง เหตุประการอื่นนะผมไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับพูดถึงตามโจทย์ของเราวันนี้ก็คือว่าการที่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่บ้านกี่วันนะครับถึงจะพ้นจากตำแหน่งนะครับก็ในมาตราสิบสี่นะครับแล้วก็อนุมาตรานะครับ แปดนะครับในวงเล็บแปด วงเล็บแปดก็บอกว่าไปเสียจากหมู่บ้านที่ตนปกครองนะครับ หนึ่งก็คือไปจากหมู่บ้านที่ตนปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้านก็ให้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการปกครองดูแลหมู่บ้านนั้นถ้าเกิดว่าไปเสียจากหมู่บ้านที่ปกครอง นะครับไม่อยู่ในหมู่บ้านที่ตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้าน จะอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกันหรือว่าห่างไกลแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดไม่อยู่ในหมู่บ้านของตัวเอง หนึ่งนะครับไม่อยู่ในหมู่บ้านของตัวเองสองนะครับเกินระยะเวลาสามเดือน นะครับสองเกินระยะเวลาสามเดือน เว้นแต่เมื่อมีเหตุอันสมควรและได้รับ อนุญาตจากนายอำเภอ เพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับไปเสียจาก หมู่บ้านที่ตนปกครองสองนะครับเอาใหม่นะครับสองติดต่อกัน สามเกินสามเดือนหนึ่ง ไป สองติดต่อกัน นะครับสาม เกินสามเดือน สี่ ข้อยกเว้นก็คือเว้นแต่เมื่อมีเหตุอันสมควรแล้วก็การมีเหตุอันสมควรเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาอ้างในภายหลังนะครับต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอก่อน นะครับคำตอบก็คือเกินสามเดือนนะครับ ใครที่จะไปสอบนะครับถ้าเกิดเราไปตอบว่าสามเอ้ยหกสิบวันหกสิบวันนี่มันก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับมันต้องตอบว่า เกินสามเดือนเท่านั้นนะครับเพราะว่าการเกินสามเดือนก็คือเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนไปสามเดือนนะครับนับจากวันที่ หายออกไปจากหมู่บ้าน แต่ถ้าเกิดว่าหกสิบวันเนี่ย สามเดือนเนี่ยบางทีมันอาจจะน้อยกว่า เก้าสิบวันหรือมันอาจจะมากกว่าเก้าสิบวันก็ได้เพราะฉะนั้นก็นับตามนับตาม ตัวบทกฎหมายนะครับก็คือเกินสามเดือนนะครับจากวันนี้ไปในวันที่ห้าเดือนตุลานะครับเดือนกันยาพอไปถึงวันที่สี่เดือน พฤศจิกาก็ครบ หนึ่งเดือนนะครับ มาเริ่มจากห้าเดือนพฤศจิกาก็นับต่อกันไปอีกเนี่ยจนกระทั่งครบสามเดือนนะครับก็คิดว่าสำหรับในส่วนของคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับต่อท่านที่ ต้องการที่จะทราบคำตอบกันอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะน้องๆนะครับ ที่จะไปเตรียมตัวสอบ ก็จบกันเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมว่าช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ